สวัสดีเจ้าค่ะ ชีวิตดีดี Kannika TV ก็มีเรื่องราวดีๆ มานำเสนอให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมนะเจ้าค่ะ คอนนิจิวะ สวัสดียามบ่ายๆเจ้าค่ะ Good afternoon. Thank you so much my friend. ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาอยู่ที่สวน อัตราชิค่ะ อัตราชิแปลว่าใหม่ สวนนี้ก็มีไม่กี่ต้นนะคะ มีพันธุ์ที่เห็นอยู่ก็ชื่อว่าพันธุ์อาคิบายเอะลูกเขาใหญ่มากพันธุ์เนี้ย จะเป็นไซส์ L เสียส่วนมากแล้วก็ไซส์ M ทุกๆปีก็ไว้ดกแบบนี้ ช่วงนี้ก็มีเวลาว่างก็มาเดินดูเช่น มันดกมาก เดี๋ยวกิ่งมันจะหักเราก็ต้องมาเด็ดลูกมันทิ้งบ้างอะไรบ้าง ถ้าเราเอาไม้พองอ่ะ ไม้พองเหมือนไม้พองลูกเสือแบบเนี้ย พลาสติกหรือเหล็กก็ได้สีขาวๆที่เห็นนะเราก็จะเอามาค้ำมันเนาะ มันหนักค่ะ มันหนักอย่างเงี้ย มันหนักมาก ตรงเนี้ยมันไม่หักเนาะ แปลกมาก ตรงเนี้ยมันไม่หัก มันจะมาหักตรงเนี้ย ตรงโคนเนี่ย เหลือเชื่อเลยเนาะ ขนาดมันหนาๆนะ มันจะหัก พันธุ์นี้ชื่อว่าพันธุ์อาคิไบเอะ ตอนนี้เขาก็เป็นผู้ใหญ่แล้วนะคะ โอโตนานะคะ แปลว่าผู้ใหญ่นะคะ ภาษาญี่ปุ่น เรียนวันละคำสองคำกับกานิกานะห่างหายกันไปนาน เขาก็จะมีผิวออกสีแดงเข้ม แต่ถ้าเกิดประมาณเดือนหน้าวันที่ 10 ไปแล้วอ่ะ เดือนตุลาคมอ่ะ จะเก็บผลนะคะ เขาก็จะเป็นโทชิโยริ คือผู้สูงอายุหรือเป็นแบบคนแก่คนชราแบบเนี้ย เขาก็จะเปลี่ยนสีผิวเป็นสีแดงเข้มเหมือนสีเลือดหมูหรือสีเลือดนก สีไวน์แบบนั้นแหละค่ะ เข้มมาก นั่นแหละ เขามีอายุมากแล้ว เขาแก่แล้วประมาณเนี้ยก็โอเคสุกเต็มที่แล้ว 100% นะคะ ตอนนี้เพิ่งได้ 80% แต่ถามว่าทานได้ไหมก็ได้ แต่ว่ารสชาติมันไม่เข้มข้นเท่านั้นเองอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ถ้าคนกินปกติไม่คิดอะไรก็ทานได้ เราก็มาเดินดูผลไม้ตอนนี้ว่า ถ้ามันดกเกินเราก็เด็ดออกไปบ้าง ลูกที่ไม่สวยจริงๆ หรือว่าถ้าเกิดมันสวยหมดทั้งช่ออย่างเงี้ย หรือทั้งกิ่งเงี้ย เราก็ต้องจำใจต้องเด็ดทิ้งนะคะ แต่ว่าเด็ดแล้วมันไม่โตแล้ว เพียงแต่ว่ามันไม่ต้องไปแย่งอาหารกันเยอะไง เด็ดออกไปแล้วมันก็ไม่โตแล้ว เพราะว่ามันเต็มที่ของมันแล้วอะ เนี่ยก็จะสีแดงแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็ค่อยๆมีเวลาเราก็ค่อยๆหมุนกลับลูก อันนี้มันฟิตมาก เราก็มากลับลูกตรงนี้มันจะเป็นแบบสีเขียวก็ค่อยๆหมุนเงี้ยกลับลูก ตรงนี้มันฟิตมาก มันอยู่ตรงง่ามพอดีนะคะ เหมือนง่ามปูหนีบอะเราก็หมุนเบาๆอย่างเงี้ย เราก็มาลิสใบนะคะ ไม่ให้ มันไปบังตัวนี้นะคะ ที่ไม่เกี่ยวข้องประมาณเนี้ยค่ะ ที่สวนอาจจะไม่ค่อยนิยมลิสใบหรอกนะคะ ไม่ค่อยรูดใบออกหรอกเพราะว่าใบมันให้อาหารและให้วิตามินของแอปเปิลนะคะ มันเอาไปหล่อเลี้ยง แต่ว่า ที่สวนน่ะมันมีปัญหาเรื่องคือปลอดสารพิษ อันนี้มันอยู่คนละฝั่งเนาะ เราก็ค่อยๆกลับเข้าออกไปอย่างเงี้ย มันอยู่คนละฝั่งนะ ไม่ใช่ลูกติดกันนะ คนละช่อนะเนี่ย ช่อหนึ่งมันมี 5-6 ลูกตอนที่มันเป็นเกสรใช่ไหม ทีนี้ก็เสียดายก็เอาไว้ แต่จริงๆแล้วเราต้องตัดใจทิ้งไปลูกนึง <laughs> แต่ว่าเสียดายไงมันโตมาเนาะ กว่าจะเลี้ยงกว่าจะดูแลเข้ามาทนุถนอมตั้งแต่ตัดกิ่งแต่งกิ่งเนี่ย จริงๆอะนะ ถ้าทำงานจริงๆเลยกันจะบอกให้นะคะ เนี่ยลูกใหญ่มากเลยเนี่ย ไซส์ L นะคะเนี่ยไซส์ L เนี่ยลูกใหญ่มากเห็นไหม พี่หนอนกินอ่ะเราก็ต้องจัดการ เด็ดทิ้งแล้วเอาไปแปรรูปแล้วเอาไปกองไว้แบบนั้นนะคะ เอาไปทำแบบ น้ำจูจูสึหรือน้ำปั่นผลไม้หรือแยม จริงๆแล้วถ้าเราทำงานอ่ะลูกนี้เราจะไม่เอานะคะ ถ้าลูกนี้สวยลูกนี้เราจะไม่เอา ให้มันห่างประมาณ15 เซนขึ้นหรือ20 เซนอันนี้มันห่างประมาณแค่5 เซนเองประมาณนี้แต่เราเสียดายเห็นมันเติบโต ลูกนี้จริงๆอ่ะเราไม่เอานะเนี่ยหนักต้อง 3-4 ขีดเห็นไหมสวยหมดเลย ตรงนั้นอ่ะมันโดนหนอนกิน แต่ว่ากันก็เอาไว้เผื่อให้มันมีรสชาติมากกว่านี้เราไปขายเป็นน้ำจูจูสึ ได้อะไรประมาณนี้นะคะ แต่จริงๆต้องเด็ดทิ้ง ก็มาถ่ายให้พี่ๆเพื่อนๆได้ชมความสวยงามนะคะพันธุ์นี้ชื่อว่าพันธุ์อะคิไบเอะ พันธุ์อะคิไบเอะนะคะพันธุ์นี้เขาก็จะมีรสชาติ หวานกรอบชื่นใจ หวาน 90% แล้วก็อมเปรี้ยว 10% แต่ไม่ได้เปรี้ยวปี๊ดนะแบบเปรี้ยวแบบชุ่มฉ่ำชุ่มคออะไรประมาณนี้ค่ะนี่เลยขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะ แล้วกันก็กราบขอโทษทุกๆท่านเลยที่ไม่ได้ไปเข้าไปค่อยไปช่องเพื่อนคนนู้นคนนี้แล้วก็ไม่ค่อยได้เข้าไป คอมเมนต์ใครหรือว่าตอบคอมเมนต์เนาะขอบคุณมากๆเลยตอนนี้ลูกเขาใหญ่มากแล้วเขาโดนลมนะพี่รู้ป่ะเนี่ยใหญ่มาก ค่อยๆบิดเนี่ยบิด เราบิดมั่งท่านประธานบิดมั่งมันก็ร่วงเปาะเปาะ ลูกนี้จริงๆเราไม่เอานะแต่เราเสียดายมันโตแล้วไงไม่เป็นไรนี่แหละค่ะ เจ้าช่อมะลิคนดีของพี่ก็มา ชื่อว่าพันธุ์อากิไบเอะนะคะ คิดถึงทุกๆคนเลยเนี่ย ลูกใหญ่มาก ลูกเนี้ยมันก็โดนหนอนเข้าไปกระหน่ำเซลล์ แต่ไม่เป็นไรเราเอาไว้ ขายเป็นน้ำจูจูสึได้นะคะ น้ำจูจูสึก็คือน้ำปั่นผลไม้เอาไปแปรรูป หรือไม่อีกทีก็เอาไปขายเป็นเกรด B นะคะ เราก็จะบอกลูกค้ามันเป็นหนอนหน่อย ลูกค้าเขาก็ไม่มีปัญหาไม่ขัดข้อง เพราะว่าที่สวนอะจะปลอดสารพิษลูกค้าเขาอะเข้าใจอะไรประมาณเนี้ย คือเราจะส่งสินค้าให้ลูกค้าเราก็ต้องตกลงกับเขาก่อนอะไรประมาณเนี้ยเนาะ แบบนี้เลย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกท่านเลยนะ ไม่นี่จีไอสเตลูคิดถึงทุกคนเลย ตอบคอมเมนต์ล่าช้าก็กราบขอโทษทุกๆท่านเลยนะคะ ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรทำนอกแต่ว่าเรามาตัดหญ้าด้วยอะไรด้วย แล้วพอตัดหญ้าเสร็จเราก็จะมาเดินดูพวกเนี้ย แต่ละต้นแต่ละต้นทุกต้นเลย แล้วก็ทุกๆสวนนะคะ ที่สวนอ่ะมี10 สวน แล้วก็มีผลไม้ก็คือแอปเปิลอย่างเดียวคือ 14 สายพันธุ์นะคะ ลูกใหญ่มาก พันธุ์อาคิไบเอะนะคะ ใหญ่ขนาดไว้เยอะขนาดนี้ยังใหญ่ ใหญ่มากๆ เป็นไซส์ L นะคะเนี่ย ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย